สหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับของอังกฤษและอยู่ในระดับโลกด้วยนะ เปิดรับนักศึกษาเรียนสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับ จบแล้วได้ปริญญาแถมมีเงินเดือนครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิก สบายเทค ดอท คอม เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
สหราชอาณาจักร มหาวิทยาลัยชื่อดังระดับของอังกฤษและอยู่ในระดับโลกด้วยนะ เปิดรับนักศึกษาเรียนสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับ จบแล้วได้ปริญญาแถมมีเงินเดือนครับ ฟังไปฟังมาก็กลายเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเพราะโลกใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ใครจะไปรู้ครับว่าสถาบันการศึกษาที่เป็นระดับอุดมศึกษานี่นะครับ เวลาเราพูดคำว่าอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยถูกไหมฮะ อย่างน้อยระดับขั้นต่ำก็ต้องได้วุฒิปริญญาตรี ขึ้นไปก็ปริญญาโท ขึ้นไปก็ปริญญาเอกนะฮะ ทำวิจัยงานวิจัยเยอะๆนะรับราชการหน่อยก็ได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือว่าศาสตราจารย์อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆจะมีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้ตัดสินใจเปิด การศึกษาระดับปริญญาโทด้วยนะสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับ คู่กันนะฮะมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีชื่อว่ามหาวิทยาลัย Exeter ในสหราชอาณาจักรนะครับ คนที่อยู่เมืองนอก คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปหรือในอังกฤษก็จะรู้จักชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย Exeter นี้เป็นอย่างดีนะฮะ เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งของอังกฤษและระดับโลกด้วยนะครับ ได้ประกาศเปิดการเรียนการสอน ในหลักสูตรระดับปริญญาโทสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลึกลับ และกลายเป็นว่านี่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศอังกฤษ ที่เปิดการสอนการเรียนและรับรองวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับ รหัสของหลักสูตรนี้คือ เอ อาร์ เอ เอ็ม สองห้าหนึ่ง <laughs> จดไปเลยนะฮะสำหรับใครสนใจอยากจะไปเรียนนะครับ คือมันเป็นหลักสูตรมันบอกอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์กับศาสตร์ลี้ลับหรือศาสตร์ลึกลับเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะประกอบด้วยอะไรครับ การเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติศาสตร์เวทมนต์โอ้โห ปกติเราเรียนวิชาประวัติประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์สถานที่ประวัติศาสตร์ของประเทศ ประวัติศาสตร์ของศาสนา ประวัติศาสตร์ของการสร้างชาติสร้างแผ่นดินใช่ไหมแต่เนี้ยหนึ่งในหลักสูตรนั้นคือประวัติศาสตร์เวทมนต์นะ ท่านผู้ชมจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องลึกลับ ท่านผู้ชมจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำที่เขาเรียกว่า Dark Magic ท่านผู้ชมจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกโอ้โห แสดงว่าอะไรที่เป็นเรื่องแบบสายมูจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยนะฮะจะถูกนำมาเสนอในชั้นเรียนของคลาสนี้นะครับและหลักสูตรนี้นะครับยังให้นักศึกษาเนี่ยพอเรียนไปนะครับและมีทำวิทยานิพนธ์ด้วยนะหรือเรียกว่า dissertation นี่นะฮะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อนะความหลงไหลอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับอันนี้เขาเขียนมานะฮะบรรยายในหลักสูตรแล้วเขาถามว่าใครเป็นคนสอนท่านผู้ชมคิดว่าใครเป็นคนสอนดีฮะหลักสูตรนี้ ต้องมีพระด้วยไหมต้องมีแบบนักบวชด้วยหรือเปล่าหรือว่าต้องมีแบบอะไรฮะ คนที่ เข้าทรงองค์เจ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคณาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายสาขามาก จะเป็นอาจารย์ที่มาจากสาขาประวัติศาสตร์มาจากสาขาปรัชญามาจากสาขาวรรณกรรมเชิงลึกมาจากสาขาจิตวิทยาและมาจากสาขาศาสนาที่จะมารวมตัวกันเนี่ยนะครับเพื่อสอนนักศึกษาปริญญาโทในสาขานี้นะฮะ ทีนี้ใครคือเป้าหมายที่จะไปเรียน ถามท่านผู้ชมครับว่า ท่านผู้ชม อยากหรือไม่อยากไปเรียน หลักสูตรปริญญาโทสาขาเวทมนต์และสิ่งลี้ลับที่ประเทศอังกฤษส่งครับอยากไปไหมฮะ อันนี้ถามกันเลยฮะเอาเบาๆสบายๆไม่ต้องอะไรกันมากนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยากไปหรือไม่อยากไปเรียนหลักสูตรปริญญาโทสาขาเวทมนต์และสิ่งลี้ลับที่มหาวิทยาลัยเอ็กซ์เตอร์ประเทศอังกฤษใครอยากพิมพ์อยากครับใครไม่อยากก็พิมพ์ไม่อยากส่งเข้ามานะครับคือประเทศไทยก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะฮะสำหรับเรื่องสายมูเนี่ย คนที่จะเรียนหลักสูตรตรงนี้ได้เนี่ยนะครับก็บอกว่าเปิดรับหมดเลยทั้งนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่เป็นสัญชาติอังกฤษหรือเป็นเด็กนานาชาติจากต่างประเทศที่เรียกว่าเด็กอินเตอร์เนี่ยนะครับและแถมเปิดเรียนแบบ full time เต็มเวลาครับ และแถมเปิดเรียนแบบชนิดที่ part time หรือประเภทเรียนแบบทำงานไปแล้วก็เรียนไปแน่มีด้วยนะฮะค่าหลักสูตรก็ใช่เล่นนะฮะคือก็แบ่งเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับนักเรียนเนี่ยนะครับมีทั้งสัญชาติอังกฤษและนักศึกษานานาชาตินะฮะค่าหลักสูตรแตกต่างกันถ้าเป็นนักศึกษาสัญชาติอังกฤษนะฮะเรียนเต็มเวลา full time กับสาขาเวทมนต์และสิ่งลี้ลับเนี่ยค่าใช้จ่ายปีละ ห้าแสนสี่หมื่น บาท แต่ถ้าเรียนเป็นแบบเรียนวางเวลาเรียนไปทำงานไปหรือพาร์ทไทม์เนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทอันนี้สำหรับเด็กสัญชาติอังกฤษหรือว่านักศึกษาปริญญาโทสัญชาติอังกฤษแต่ถ้าเป็นนักศึกษานานาชาตินะฮะเข้าเรียนเต็มเวลานะครับกับสาขาปริญญาโทเวทมนต์และสิ่งลี้ลับเนี่ยโหจ่ายแพงนะฮะถ้าเป็นนักศึกษานานาชาติเรียนเต็มเวลาค่าเรียนปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยบาทแต่ถ้าเป็นนักศึกษานานาชาติและไปเรียนบางเวลาเรียนไปทำงานไปนี่นะครับเป็นพาร์ทไทม์นี่นะฮะค่าใช้จ่ายปีละ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้เวลาเรียนนานไหมนะฮะสำหรับคนที่เรียนเต็มเต็มเวลาในสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลึกลับใช้เวลาหนึ่งปีแต่ถ้าเรียนไปทำงานไปด้วยใช้เวลาสองปีนะฮะเริ่มสอนเมื่อไหร่ปีหน้าเลยครับสองพันยี่สิบสี่นะฮะ มีเปิดรับสมัครเป็นนักศึกษานักเรียนทุนด้วยนะฮะถ้าใครสนใจอยากจะเรียนสาขาเวทมนต์หรือว่าสื่อเรียกว่าศาสตร์ลี้ลับเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอยากหรือไม่อยากไปเรียนหลักสูตรปริญญาโทสาขาเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับที่ประเทศอังกฤษใครอยากก็พิมพ์คำว่าอยากนะใครไม่อยากก็พิมพ์คำคำว่าไม่อยากนะฮะ การที่มหาวิทยาลัยจะเปิดหลักสูตรนี้ได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรครับความต้องการอยากเรียน ถูกไหมฮะแสดงว่ามันต้องมีความต้องการอยากเรียน สองแสดงว่าจบไปแล้วมีโอกาสไม่ทางใดก็ทางหนึ่งน่าจะเกิดขึ้นเช่นมีโอกาสหางานในสาขานี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปหางานที่ไหนเหมือนกันนะครับสำหรับสาขานี้หรือมีโอกาสที่จะได้ไงฮะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหนอะไรยังไงก็หรือเปล่านะครับคือมันต้องมีสองช่องทางนี้ครับไม่งั้นไม่เปิดหลักสูตรนี้ศาสตราจารย์เอมิลี่เซเลฟนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรนะครับปริญญาโทสาขาเวทมนต์และสิ่งลึกลับหรือว่าลี้ลับเนี่ยฮะให้เหตุผลว่าทำไมต้องเปิดสาขานี้และดูจะเป็นแห่งแรกของประเทศอังกฤษที่เรียนสาขานี้ก็เพราะว่าในเมื่อในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะความสนใจของผู้คนเกี่ยวกับเวทมนต์และสิ่งลึกลับสนใจเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องโอ้ ศาสตราจารย์เอมิลี่บอกงี้ครับว่าคนเนี่ยสนใจเรื่องเวทมนต์เรื่องลี้ลับเรื่องไสยศาสตร์เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็บอกว่าเรื่องราวนี้มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งในการที่จะทำให้สังคมความเป็นอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันสามารถจะอยู่ร่วมกันได้ หรือในขณะเดียวกันสามารถจะใช้จบไปแล้วสาขาเนี่ยเอาไปแก้เอาไปไขเอาไปทำให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันโดยใช้ทั้งเหตุและผล โดยใช้ทั้งอารมณ์ความรู้สึกและโดยใช้หลักการที่พิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาบอกว่านักศึกษาจบไปนี่จะได้เปิดโลกความเชื่อของโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกเข้าหากันนะใช่ไหมฮะเมื่อจบการศึกษาแล้วถามว่าไปทำอะไรเนี่ยคนจะต้องเรียนแล้วจะไปไหนไปทำอะไรเนี่ยนะสำหรับสาขาเวทมนต์และสิ่งลึกลับลี้ลับเนี่ยนะฮะเขาบอกไปทำงานเกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์ ทำงานด้านศิลปะ ทำงานด้านพิพิธภัณฑ์ทำงานด้านการท่องเที่ยวทำงานด้านองค์กรศาสนาหรือไปเป็นที่ปรึกษา ให้กับ บุคลากรหรือบริษัทชั้นนำ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันรวมไปถึงศาสตร์ที่เรียกกันว่าฮวงจุ้ยหรือเฟิงฉุยอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่ดูในนี้แล้วผมเห็นตัวหลักสูตรแล้วนะ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับฮวงจุ้ยกับเฟิงฉุยเลยว่าด้วยเรื่องของ Black Magic ล้วนๆเลยนะฮะนั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่าท่านผู้ชมอยากจะไปเรียนหรือไม่อยากไปเรียนหลักสูตรปริญญาโทสาขาเวทมนต์และสิ่งลี้ลับเนี่ยนะครับ